การนอนพักฟื้นหลังรับการรักษาในโรงพยาบาล อาจสร้างความกังวลใจได้ไม่น้อยเลยนะคะ เพราะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความสะดวกสบาย ความสะอาดภายในห้องพัก การอยู่ในสถานที่ที่ไม่คุ้นเคย การเข้าเยี่ยม รวมถึงค่าใช้จ่ายในแต่ละคืน แต่ถ้าดูคลิปนี้จบแล้ว เตรียมโยนความกังวลใจเหล่านี้ทิ้งไปได้เลยค่ะ เพราะวันนี้ KCMH All Around จะพาทุกคนไปดูพร้อมๆกันเลยว่า ห้องพักสำหรับผู้ป่วยในโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์มีแบบไหน ราคาเท่าไหร่บ้าง เพื่อให้ทุกคนเตรียมตัวมารับการรักษากันได้แบบไร้กังวล มาเริ่มกันที่ห้องพักสำหรับผู้ป่วยอาคารแรกกันเลยนะคะ โดยอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์มีห้องพักทั้งหมด เจ็ด ประเภท ได้แก่ ห้อง standard ห้องพักขนาด สองถึงสี่ เตียง ภายในห้องมีล็อกเกอร์ส่วนตัว และเครื่องทำน้ำอุ่นให้บริการ ราคา เก้าร้อย บาทต่อวันรวมอาหาร ห้อง deluxe ห้องพักขนาด สอง เตียง ภายในห้องมีล็อกเกอร์ส่วนตัว เครื่องทำน้ำอุ่น โซฟา โทรทัศน์ และอุปกรณ์อาบน้ำให้บริการ ราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทต่อวัน รวมอาหาร ห้องสตูดิโอ ราคา สามพันแปดร้อย บาทต่อวัน รวมอาหาร ห้องซูพีเรีย ราคา ห้าพันสามร้อย บาทต่อวัน รวมอาหาร ห้อง Executive ราคา แปดพันสามร้อย บาทต่อวัน รวมอาหาร ห้องจูเนียร์สวีทและภูมิสิริสวีท ราคา หนึ่งหมื่นสามร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บาทต่อวัน รวมอาหาร ซึ่งห้องพักทั้ง ห้า ประเภทนี้ เป็นห้องพักขนาด หนึ่ง เตียง ภายในห้องมีล็อกเกอร์ส่วนตัว เครื่องทำน้ำอุ่น โซฟา โทรทัศน์ ตู้เย็น โต๊ะรับประทานอาหาร และอุปกรณ์อาบน้ำให้บริการ แต่จะแตกต่างกันที่ขนาดของห้องตามลำดับนั่นเองค่ะ นอกจากห้องพักในอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์แล้ว ทางโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ยังมีห้องพักในส่วนอื่นๆเพิ่มเติมอีกด้วย ได้แก่ ห้องพักในอาคารสก มาเริ่มกันที่ห้องพักพิเศษ เก้า ชั้น สิบเก้า เป็นห้องพักที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ ขนาดห้องค่อนข้างกว้าง มาพร้อมมุมสวยให้สามารถชมวิวเมืองได้อย่างเต็มที่ ประกอบไปด้วยเครื่องอำนวยความสะดวกที่ครบครัน ไม่ว่าจะเป็น โทรทัศน์ ไมโครเวฟ ตู้เย็น การจัดสัดส่วนห้องก็ค่อนข้างเป็นระเบียบ ถัดมาเป็นห้องพิเศษ สิบ ชั้น ยี่สิบ จะเป็นห้องที่มีความ exclusive ขึ้นมาหน่อย แต่จะแตกต่างกันที่การตกแต่งภายในห้องเท่านั้นค่ะ ห้องพักในอาคารนวัดบริบาล เป็นห้องพักสำหรับบริการคลินิกพิเศษ สำหรับการเฝ้าไข้และเข้าเยี่ยม ผู้ป่วยที่พักรักษาตัวในห้องพักอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์ ห้องดีลักซ์ ห้องสตูดิโอ ห้อง Superior ห้อง Executive ห้อง Junior Suite และห้องภูมิสิริสวีท จำเป็นจะต้องมีผู้เฝ้าไข้หนึ่งคนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ แต่ผู้เฝ้าไข้ในห้อง Deluxe อนุญาตให้ผู้หญิงเป็นผู้เฝ้าไข้เท่านั้นนะคะ ญาติหรือบุคคลทั่วไปสามารถเข้าเยี่ยมผู้ป่วยในทุกๆห้องพักสำหรับผู้ป่วยได้ ภายในเวลา สิบเอ็ดโมงเช้าถึงบ่ายโมง และ ห้าโมงเย็นถึง หนึ่งทุ่มของทุกวันค่ะ เพราะการพักผ่อนหลังรับการรักษาเป็นส่วนสำคัญที่จะช่วยให้ผู้ป่วยฟื้นฟูร่างกายได้อย่างรวดเร็ว โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์จึงจัดสรรห้องพักที่สะอาดปลอดภัย และมีสิ่งอำนวยความสะดวกไว้อย่างครบครัน เพื่อให้ผู้ป่วยพักฟื้นร่างกายได้อย่างสบายใจไร้กังวลนั่นเองค่ะ รู้จักกันให้มากขึ้น บอกเล่าโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ในแง่มุมที่คุณอาจไม่เคยรู้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ